ทนายตั้มในเรื่องนี้เขาได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง กรณีไม่รับคดีก็เหมือนจะดี เหมือนว่าเขาจะไม่ได้กระแสไม่ใช่ เขาออกมาประกาศออกมาโพสต์เลย ว่าผมไม่รับทำคดีให้คนบนเรือนะครับแนวว่าอยู่ข้างประชาชนโอ้โห คนชอบอุ้ยทนายตั้มสุดยอด เขาติดต่อคุณมาคุณยังไม่รับโอ้ยกดติดตามชื่นชอบแชร์กันใหญ่ ก็ได้กระแสเหมือนกันนะเขาได้ทั้งขึ้นได้ทั้งล่อง ถ้าเขาได้เป็นทนาย ก็โพสให้คนหนึ่งผิด เขาก็ได้เหมือนกันเป็นพระเอกเขาเนี่ยดูอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยมีคนผิด แล้วมีคนผิดเพราะอะไร เพราะว่าทนายตั้มเป็นคนนำทีม เห็นไหม แล้วสุดท้ายเนี่ยพอทนายตั้มพูดแล้วคนในนั้นไม่ฟังเดินออกไปเลย อันนี้ที่คุณปอแฉนะคุณปอเล่า แล้วที่ตอนนั้นที่เกิดเหตุแซนก็เล่าอีกว่า ที่ตอนนั้นเกิดเหตุแล้วไปหาตำรวจช้าก็เพราะเนี่ยแหละทนายท่านเนี่ยไปบอกให้รอก่อน รอให้สักพักก่อนอะไรก็ตามให้พวกนี้ไปช้า เปิดความจริงมาทุกอย่างณตอนนั้นเขาพูดอะไรเยอะไม่ได้ เขาก็กลัวกระแสจะไปโจมตีเขาเยอะ เขาก็โดนหนักกันอยู่แล้วก็ไม่กล้าพูดเยอะ แล้วก็อาจจะกลัวโดนทนายตั้มเล่นอีก FC ทนายตั้มเล่นอีกถ้ามาแฉคนก็คงจะไม่เชื่อ เพราะว่าภาพลักษณ์คุณคือแย่มากอยู่แล้วอะ ยิ่งแซนกับกติกคือคนอยากจะให้ผิดมาก ตอนนั้นคิดอย่างนั้นจริงๆ นี่แหละเห็นไหมทนายตั้มได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง ยังไม่พอพูดถึงเรื่องของการอยู่กับกระแสทนายตั้มเซียนกับกระแสมาก เรื่องของลุงพลที่ทนายตั้มเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วตอนนั้นผมจับพิรุธทนายตั้มเยอะมาก การจับพิรุธทนายตั้มในช่องผมน่าจะมีเป็น10คลิปนะ จับไปเยอะมากเพราะตอนนั้นทนายตั้มอ้างว่าลุงพลเป็นคนติดต่อเข้าไปเห็นไหมเหมือนกันเหมือนกับแบบนี้เลยกรณีคุณแตงโมคนบนเรือติดต่อไป อันนี้เหมือนกันลุงพลเป็นคนติดต่อเข้าไปก่อน ให้เขามาทำคดีอะไรก็ตามผมจับพิรุธไปเยอะเอะอะอ้างว่าคนอื่นติดต่อมาก่อนดูเหมือนว่าตัวเองจะมีความสำคัญสูงมาก แล้วเรื่องนี้เนี่ยที่คุณปอคุณแซนออกมาพูดเนี่ยสุดท้ายสื่อไปสัมภาษณ์ทนายตั้มทนายตั้มบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระไอ้คนเนี้ยพยายามจะไปให้ร้ายผมเพราะว่าตอนนี้เห็นกระแสกำลังโจมตีถาโถมก็เลยเหมือนฉวยโอกาสอะไรทรงๆนั้น แต่ปัญหาประเด็นคือทนายตั้มไม่โต้แย้ง ไม่แก้ข้อกล่าวหา แต่ดันบอกแค่ว่าไร้สาระ ถ้าผมเป็นทนายตั้มคนอื่นเป็นทนายตั้มต้องแก้ต่างทันที มันก็อยู่หน้าสื่อพูดได้ทันที ไม่จริงณตอนนั้นเนี่ยผมนั่งอยู่นี่คุณนั่งอยู่นี่เราคุยกันยังไง ผมจะพูดแบบนั้น แทนที่ผมจะบอกว่าแค่ไร้สาระแปลว่าเรื่องนี้มีโอกาสเป็นความเป็นจริงสูงมาก แล้วถ้าดูจากสีหน้า ดูจากท่าทางคุณปอคุณแซนเนี่ย มันมีโอกาสสูง ยิ่งมาเทียบกับที่ทนายตั้มมาตอบแค่ว่าไร้สาระ ไม่พอ ทนายตั้มเนี่ยพยายามจะฟอกขาวตัวเองด้วยคดีหวย30ล้าน เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหม ตอนคดีหวย30ล้านเป็นยังไง สุดท้ายเนี่ยโดนฟ้องกลับโดนผมฟ้องกลับแจ้งความเท็จอะไรก็ตาม ซึ่งเขาพูดกำกวม เขาเหมือนทำให้คุณเข้าใจว่าอ๋อมีคนไปใส่ร้ายเขา เขาก็เลยฟ้องกลับแจ้งความเท็จจริงๆไม่ใช่ เขาถ้าโดยรวมความเป็นจริงเบื้องลึกก็คือว่าเขาจะสื่อว่าครูปรีชาเนี่ยแจ้งความเท็จ เรื่องของว่าหวย30ล้านเนี่ยเป็นของเขา แล้วไปแจ้งความว่าหมวดจรูญเอาหวยเขาไปเนี่ยนั่นแหละคือแจ้งความเท็จ แต่ไม่ใช่มันคนละสถานการณ์คนละรูปแบบกันเลย ไม่มีใครใส่ร้ายทนายตั้มในตอนนั้น แล้วคดีนั้นคือทุกคนเนี่ยเห็นไปในทางเดียวกันว่า ครูปรีชาเนี่ยโกหกหวยเนี่ยไม่ใช่ของครูปรีชาหรอกทุกคนมองแบบนั้น แต่ไม่ใช่เทียบกับแบบนี้แบบนี้คือทนายตั้มเขาแจ้งความคุณเพราะเงินเขาอยู่กับคุณ แล้วอันนี้คือปัญหาที่ระหว่างคุณกับเขาไม่ใช่ปัญหาคนอื่นที่คุณเป็นทนาย คนละเรื่อง พยายามจะเบี่ยง ซึ่งเบี่ยงแบบนี้คนอาจจะเข้าใจผิดอ๋อจริงด้วยมีคนเคยแจ้งความทนายตั้มแล้วผิดโดนฟ้องกลับแจ้งความเท็จไม่ใช่ คนละเรื่องอันนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยเห็นอยู่เต็มตาว่ายังไงก็ผิดเพราะฉะนั้นถ้าเทียบนะเทียบในมุมประชาชนตอนนั้นประชาชนมองว่าครูปรีชาผิด สุดท้ายครูปรีชาก็ผิดตอนนี้เหมือนกันตอนนี้ประชาชนมองว่าทนายตั้มผิด ทนายตั้มก็อาจจะผิดก็ได้นะต้องรอดูเพราะฉะนั้นโดยสรุปอิงจากที่คุณปอเล่ามาเนี่ยดูจากทนายตั้มก็ดูเหมือนคนที่หากินกับกระแสแต่เป็นการหากินกับกระแสแบบมุ่งร้ายพยายามจะไปบิดพลิ้วอะไรบางอย่างถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะเป็นแบบที่คุณปอเล่าจริงๆก็คือบิดพลิ้วความเป็นจริงเพื่อให้ตัวเองเป็นตัวหลักทำให้สามารถยิ่งใหญ่ดูเป็นพระเอกแล้วก็คนจะชื่นชอบค่าตัวก็จะสูง ปัญหางานเยอะไม่เท่าไหร่แต่ปัญหาค่าตัวสูงคือเรื่องใหญ่เรียกว่าทำงานน้อยแต่ได้งานเยอะเนี่ยสำคัญมากถัดมาก็คือเรื่องของเงิน71ล้านที่ทนายตั้มพยายามจะไปแก้ข้อกล่าวหาพยายามจะให้มันเป็นของการให้โดยเสน่หา ซึ่งครั้งแรกที่ทนายตั้มพยายามจะชี้แจงคือออกในรายการโหนกระแส ทนายตั้มอธิบายว่าเนี่ยเงินก้อนนั้นเนี่ยผู้เศรษฐีใจบุญในฝรั่งเศสให้มา71ล้าน2ล้านยูโรซึ่งถ้าเงินก้อนนี้โอนมาปกติมันต้องเสียภาษี 40% ซึ่งไอ้ 40% เป็นปัญหานะผมไม่รู้ทนายตั้มไปหาข้อมูลอะไรยังไงให้มันได้ 40% ถ้าเอาเข้ามาโอเคเต็มที่มันก็จะเป็นภาษีเงินได้นิบุคคลธรรมดาถ้าคุณรับมานะ คุณจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาถึง 35% สูงสุดฮะมันจะเป็นขั้นบันได0ถึง 150,000 ไม่ต้องเสียใน71ล้านนี้ 150,000 แรก คุณไม่ต้องเสีย 150,000 ถึง 300,000 คุณเสียที่ 5% เนี่ยเป็นขั้นบันไดนั้นแล้วก็มารวมกันนี่แหละที่ทนายตั้มต้องเสียรวมสูงสุดเนี่ย 35% ต้องบอกว่า 35% แต่ 40% มันแปลกผมยังไม่เห็นกฎหมายข้อไหนเขียนแบบนั้นนะทีนี้มันก็เลยโยงมาถึงเรื่องของการถูกหวยเพราะบางคนก็คิดว่าเอ้ยถูกหวยต้องเสียภาษีไหมอะไรยังไงคือจริงๆการถูกหวยเนี่ยไม่ต้องเสียภาษี อันนี้หมายถึงในไทยเนี่ยแล้วคุณรับเงินในไทยใช้ในไทยเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีเสียแค่รวมๆแล้วก็ครึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง 1% เสียแค่นั้นจบไม่ต้องเสียภาษีนะได้รับแบบนั้นเลย แต่ประเด็นคือกรณีของคุณอ้อยคุณอ้อยก็คือที่รวยมหาศาลเนี่ยถูกหวยจากต่างประเทศถ้าอิงจากที่เขาพูดนะถูกหวยมหาศาลนี้แล้วถ้านำเข้าไทยต้องเสียไหมประเด็นคือการนำเข้าเนี่ยมันคิดได้หลายอย่างการนำเข้าเงินจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศเขาไม่ได้สนว่า ต้นทางเนี่ยได้มายังไงแต่สนแค่ว่าโอนเข้ามาแล้วเนี่ยให้ใครคนคนนี้คนที่รับเนี่ยรับมาแบบไหน เป็นเหตุผลโยงมาถึงว่าทำไมทนายตั้มถึงพยายามจะเอาให้มันเป็นให้โดยเสน่หาให้ได้โดยปกติถ้าโอนเข้ามาโดยปกติจะเป็นรายได้จะคิดเป็นรายได้ซึ่งก็คิดตามรายได้เงินได้ส่วนบุคคลนั่นแหละเงินเข้าเราเงินเข้าผมอย่างเงี้ยผมก็ต้องเอาไปคำนวณภาษีเป็นเงินได้ส่วนบุคคลบุคคลธรรมดานั่นแหละก็ที่เมื่อกี้ผมบอก0ถึง 150,000 ไม่ต้องเสีย 150,000 ถึง 300,000 เสีย 5% ขั้นบันไดไปเรื่อยๆดูว่าเราจะอยู่ที่ขั้นบันไดเท่าไหร่บวกกันรวมกันก็จะได้เปอร์เซ็นต์นั้นๆจำนวนนั้นๆที่เราต้องเสียแต่ตรงนี้แหละที่ทนายตั้มพยายามจะให้มันเป็นให้โดยเสน่หาซึ่งแม้แต่คุณสนธิก็เข้าใจผิดนะ คุณสนธิก็เข้าใจว่าเงินก้อนนั้นเนี่ยต้องไปเสียภาษีแน่ๆทุกคนเวลารับเงินเข้ามาต้องเสียภาษีทุกคนจริงๆไม่ใช่นะถ้ามันเป็นรายได้ต้องเสียแต่ถ้ามันเป็นเงินให้แบบอย่างเงี้ยให้โดยเสน่หาเนี่ยมีปัญหา แล้วถามว่าทำไมทนายตั้มต้องอ้างว่าให้โดยเสน่หามันจะเข้า2ข้อข้อแรกจะได้ไม่ถูกมองว่าเป็นการลงทุนจะได้ไม่ถูกมองว่าอ๋อเพราะโดนแจ้งความเรื่องของว่าเอามาลงทุนเนี่ยเพราะว่าเจ๊อ้อยเนี่ยแจ้งความทนายตั้มเรื่องของการเอาเงินของเขาไปทั้งที่เขาเอาให้มาลงทุนตรงนี้แหละถ้าอ้างว่าเป็นการให้โดยเสน่หาก็จะพ้นข้อกล่าวหาเหล่านี้พยายามจะให้มันพ้นเพื่อก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินชดใช้ก็จะได้ไม่ต้องติดคุกอย่างแรกอย่างที่2ก็คือเพื่อไม่ให้เสียภาษีสูงนั่นเองถ้าปกติโอนมาที่เมื่อกี้เล่าต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่พอถ้าสมมุติเป็นเงินให้โดยเสน่หาเนี่ยอันนี้จะแยกออกมาแล้วก็แยกลงมาอีกว่าให้โดยเสน่หาแบบไหน มันมี2แบบแบบแรกก็คือให้โดยเสน่หาโดยคนที่แต่งงานกันมีใบสมรสหรือแม้แต่คนที่เป็นบุพการีอะไรก็ตามอันนี้จะให้ฟรีภาษีเต็มที่ถึง20ล้านแปลว่า20ล้านแรกเนี่ยคุณไม่ต้องเสียภาษีนะ เกินจาก20ล้านค่อยเสียภาษีแล้วเสียในอัตราแค่ 5% คงที่ไม่ได้ไปเสีย 35% 20% อะไรแบบไม่ใช่นะเสียแค่ 5% ตลอดทั้งยอด นั่นคือคนที่เป็นบุพการีเป็นคนที่มีใบสมรสให้โดยเสน่หาส่วนอีกแบบนึงที่แบบที่ทนายตั้มเนี่ยพยายามจะให้มันเข้าข่ายก็คือการให้โดยเสน่หาโดยคนที่ไม่ได้เป็นคนแต่งงานกันไม่ได้เป็นบุพการีญาติกันเนี่ยอันนี้จะได้ฟรีภาษี10ล้านแรก อันนั้น20ล้านถ้าเป็นครอบครัว10ล้านนี้คนที่ไม่ใช่ครอบครัวจะได้ฟรีส่วนที่เกิน10ล้านเนี่ยคิดแค่ 5% ถูกไหมฮะถูกมากคิดในราคาถูกมากเพราะฉะนั้นถ้าเรามาเทียบจากภาษีที่ทนายตั้มต้องเสียจากการรับเงินโดยเสน่หา70ล้านบาท70ล้านทนายตั้มเสียแค่3ล้านบาทถ้าให้โดยเสน่หานะแต่ถ้าไม่ได้ให้โดยเสน่หามันคือรายได้เนี่ยทนายตั้มต้องเสีย 23-24 ล้าน เงิน70ล้านเนี่ยทนายตั้มต้องเสียไป20กว่าล้านนะเรียกว่าเหลือเงินติดตัวกลับบ้าน40กว่าล้านนี่แหละที่เป็นปัญหาว่าทำไมถึงต้องอ้างเป็นให้โดยเสน่หาเพราะมันจะช่วยทนายตั้มได้2ข้อ พ้นผิดเรื่องของการเอาเงินของเขามายักยอกทรัพย์แล้วก็เรื่องของภาษีด้วยซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทนายตั้มถึงแน่วแน่ขนาดนี้เงินก้อนใหญ่ขนาดนี้ทำไมดูเหมือนตัดสินใจ แบบแน่วแน่เหมือนว่ามั่นคงอะได้แน่ๆครั้งนี้ไม่พลาดแน่ๆหรือคิดว่ามันไม่มีกล้องวงจรปิดคิดว่าไม่มีหลักฐานเป็นคลิปเสียงหรือเปล่าแต่เขาก็มีแชท แชทคืออย่างแรกอย่างที่2คือใบโอนเงินอันนั้นสำคัญเหมือนกันเขียนสาเหตุในการโอน แต่โอเคสาเหตุการโอนอาจจะอ้างก็ได้อะอ้างเพื่อให้โอนให้เขาตรวจสอบไม่พบหรือให้เขาไม่สงสัย มันก็อ้างได้แต่ก็มีเรื่องอีก 300,000 เขาให้คุณ 300,000 ทุกเดือนทำไมอยู่ๆเขาให้มาให้คุณ71ล้านและพอเขาให้คุณ71ล้านเสร็จแล้วเขาก็ตัดขาดกับคุณเลยเพราะอะไร เพราะว่า71ล้านนี้คือตัวปัญหาใช่ไหมพวกนี้มันรวมกันแล้วก็มีหลักฐานอีกหลายอย่างที่เขายังไม่ได้เปิด ยังไม่รวมถึงเรื่องของรถอีกรถเบนซ์ G400D เนี่ยที่ทนายตั้มอ้างว่าไปจ่าย 13 ล้านเพื่อเอารถคันนี้ซื้อมา ให้ทางคุณอ้อยขับ ซึ่งก็เป็นเงินคุณอ้อยนะอ้างว่า 13 ล้าน สรุปไปไปมาๆไปเช็คมาเขาไปเช็คแล้วมันแค่ 9 ล้านมูลค่านะ แต่มาอยู่ๆไปเอามา 13 ล้านแล้วที่เหลือล่ะ 4 ล้านเนี่ยหายไปไหน แล้วตอนนั้นไม่ได้เล่มด้วยนะ แปลกมาก ยังไม่ทันได้เล่ม ที่ทาง News One เล่ามาเนี่ยเขาก็ไปคุยกับคุณอ้อย เล่ามาก็ตอนแรกไม่ได้เล่ม แล้วรถเนี่ยอยู่ๆใช้ไปเป็นหมื่นโล ใช้ในเวลา 2 เดือนนะ2 เดือนขับรถคันนี้ไปเป็นหมื่นโลโหดมาก คนปกติเนี่ยคนทั่วไปที่ขับรถไปทำงานทุกวันเนี่ย จะใช้ประมาณ 20,000 โลต่อปี 1 ปีจะใช้ 20,000 โลแปลว่า 10,000 โลเขาจะใช้เวลา 6 เดือน อันนี้รถเบนซ์คันนี้ไปใช้เวลา 2 เดือนถึง 10,000 โลเพราะว่าใช้หนักเหมือนกันนะ ยังไม่รวมถึงที่เจ๊อ้อยแฉอีกว่าตอนที่ไปที่โรงแรมเนี่ยก็มีรปภ.มาบอกอีกว่าเฮ้ยรถเบนซ์คันนี้เนี่ยเหมือนว่ามีจีนเทาขับไปขับมานะเจ๊น้อยเลขาพูด แต่อันนี้ผมยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ เพราะว่ารปภ.จะจำรถขนาดนั้นได้เลยเหรอจำทะเบียนได้เป๊ะๆเหรอแล้วรู้ได้ยังไงว่าคนนี้คือจีนเทาหรือว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ผมก็ยังลังเลกับข้อกล่าวหานี้นะแต่คือถ้าเป็นข้อกล่าวหา 71 ล้านเนี่ยมีมูลอย่างมาก เรื่องรถเนี่ยก็มีมูลยกเว้นเนี่ยแหละเรื่องของจีนเทานี้ยังต้องดูขยายรายละเอียด เขาอาจจะยังเล่าไม่ละเอียดพอก็ได้ เพราะฉะนั้นกรณีที่ทนายตั้มเนี่ยต้องเสียภาษีเนี่ยคุณสนธิอาจจะเข้าใจผิดที่ไปถึง 35% เสียภาษีในบุคคลธรรมดาอาจจะไม่ใช่แบบนั้น ก็ต้องเป็น 5% นั่นแหละในยอด 10 ล้านที่เหลือเกิน 10 ล้านนะภายใน 10 ล้านไม่ต้องเสียอะไรแบบนั้น เพราะถึงได้พยายามอ้างว่าเนี่ยแหละมันเป็นเงินให้โดยเสน่หา ถัดมาเราจะมาดูจุดที่เชื่อมโยงกันก็คือบริษัทของทนายตั้มบริษัทษิทราลอเฟิร์มจำกัด บริษัทนี้เนี่ยปีล่าสุดขาดทุนหนักนะขาดทุนไปเกือบ 6 ล้านบาท แต่ปีก่อนหน้าได้กำไร แต่ถ้าเรารวมกันทั้งหมดตั้งแต่ทนายตั้มเปิดบริษัทมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยติดลบนะโดยรวมติดลบไป 3 ล้าน แล้วถ้าเราไปดูส่วนของผู้ถือหุ้น หรือเรียกว่าอาจจะเรียกว่ามูลค่าบริษัทก็ได้ ตอนนี้มูลค่าบริษัทของษิทราลอเฟิร์มเนี่ยติดลบนะติดลบไป 2.7 ล้าน เรียกได้ว่าทั้งบริษัททรัพย์สินทั้งหมดของบริษัทษิทราลอเฟิร์มขายทิ้งให้หมดก็ยังเป็นหนี้อยู่ดี จะเป็นหนี้ 2.7 ล้าน ถ้าคุณขายทรัพย์สินหมดแล้วยังเป็นหนี้เนี่ยแหละคือส่วนของผู้ถือหุ้น แต่ที่มันน่าสนใจก็คือปี 65 กับปี 66 ปี 65 เหมือนจะอู้ฟู่มากรายได้มหาศาลจนได้กำไร แต่ปี 66 เนี่ยฮวบเลยฮวบหนักมาก หรือมันอาจจะโยงกับปี 66 พอมีปัญหากับคุณอ้อยเนี่ยพอคุณอ้อยเริ่มตัดขาดเริ่มไม่ให้ด้วยแล้วไม่เอาด้วยแล้วเนี่ยก็เริ่มรายได้หดแล้วพอรายได้หดเสร็จก็เลยพอดีอยากกลับมามีกระแสอีกครั้ง บอกว่าตัวเองเนี่ยเลิกแบรนด์เนมแล้วอะไรก็ตามเพื่อให้คนเห็นใจ ซึ่งคำพูดทนายตั้มอ่ะเชื่อยากแล้วตอนนี้ดูจากหลายอย่างนะแล้วปี 65 ถึงปี 66 เนี่ยก็เป็นปีที่แบบคนมองว่าอู้ฟู่ที่สุดใช้ชีวิตอย่างหรูหรา ปีที่ยังคงมีคุณอ้อยเนี่ยคอยช่วยเหลือจนกระทั่งอาจจะช่วงปี 66 หรือเปล่าที่คุณอ้อยเริ่มตัดแต่หลังจากปี 66 เป็นต้นมาไหมปี 66 รายได้หายไปครึ่งหนึ่งเดิมทีรายได้คือมากกว่า 10 ล้านนะตอนนี้หายไปครึ่งจนกระทั่งเห็นไหมกำไรติดลบยังไม่พอเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจมีการจัดเรียงดูบริษัทที่ทนายตั้มเนี่ยเคยตั้งมาก่อนก่อตั้งมาก่อนก่อนเป็นกระแสด้วยมีก่อตั้งก่อนเป็นกระแสโดยหลักๆมี3บริษัทซึ่ง3บริษัทนี้เลิกไปแล้วทั้งนั้นไม่ได้ทำต่อเลิกกิจการไปแล้วอย่างเป็นบริษัทพวกเกี่ยวกับการท่องเที่ยวขายตั๋วแล้วก็บริษัททำเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางพวกสกินแคร์อะไรก็ตามซึ่งไม่รุ่งเห็นไหม แปลว่าอะไรแปลว่าทนายตั้มโชคดีมากทั้งได้กระแสครูปรีชาหวย30ล้านที่เป็นคดีที่ยังไงก็ชนะ ทุกคนมองเป็นเห็นในทางเดียวกันแล้วก็ได้คุณอ้อยมาอีกชีวิตคือเจอโชคดีหลายต่อมากไม่งั้นทนายตั้มจะไม่มีแบบนี้ บริหารธุรกิจก็เห็นไหมไม่รอดลำบากหรือแม้แต่ษิทราลอเฟิร์มที่แทนที่จะพยุงธุรกิจกระแสให้มันดีๆเข้าไว้ทำแบบให้มันสมเหตุสมผลนะให้มันมีความเป็นธรรมมีคุณธรรมอ่ะทั้งที่ตัวเองเนี่ยโชคดีมากยังมีอีกพิรุธหนึ่งก็คือทนายตั้มเนี่ยไม่แจ้งความกลับเลยโดนเขาแจ้งความว่าคุณยักยอกทรัพย์เอาเงินเข้าไปเนี่ย คุณไม่แจ้งความกลับแปลกมากทั้งที่ปกติทนายตั้มคือต้องสู้กลับ ต้องอ้างว่าเขาแจ้งความเท็จต้องสู้อย่างหนักแต่ทำไมทนายตั้มถึงไม่แจ้งความกลับสื่อก็ออกมาว่าทนายตั้มยังคงเงียบไม่มีวี่แววแถมตอนนี้เนี่ยหายไปจากหน้าสื่อเลยหายไปจากหน้า Facebook ปกติก็จะโพสต์ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโพสต์ทุกวันบางวัน2โพสต์3โพสต์นะแต่ตอนนี้หายไปเฉยหลังจากโดนแฉอย่างหนักเนี่ยหายไปเลยแปลกมากถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยต้องแจ้งความกลับแล้วเพื่อรักษาศักดิ์ศรีตัวเองว่าตัวเองไม่ได้ทำจริงๆหรือว่าจริงๆแล้วกลัวถ้าคนเราทำจริงๆก็จะไม่กล้าแจ้งเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเขาก็แจ้งความกลับเราว่าเราแจ้งความเท็จอันนั้นหนักนะเพราะถ้าเราแพ้คดีคือเราเท็จทั้งหมดเลยเราทั้ง เอาเงินเข้ามาแล้วเราทั้งแจ้งความเท็จอีกเพราะเราหาว่าเขาเท็จเราสุดท้ายเราจะเป็นคนเท็จอะไรแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูไม่แน่เดี๋ยวอีก 2-3 วันทนายตั้มอาจจะโผล่มาแล้วแจ้งความกลับก็เป็นได้ไม่รู้โอเคสุดท้ายและท้ายสุดจะมาเล่าวีรกรรมทนายตั้มที่พยายามจะสร้างให้ตนเองเนี่ยดูสำคัญคนอื่นเนี่ยดูต้องง้อตัวเองอย่างกรณีล่าสุดคุณอัจฉริยะที่ไปออกโหนกระแสกันจริงๆก่อนออกโหนกระแสเนี่ยทนายตั้มก็ออกมาประกาศผ่านหน้าเพจแล้วเนี่ยคุณอัจฉริยะเนี่ยมาหาผมที่ออฟฟิศผมแล้วก็มาเหมือนขอโทษขอโพยกัน ออกโหนกระแสก็ย้ำอีกคุณอัจฉริยะจริงๆเคยโทรมาก่อนแล้ว พยายามจะขอโทษผมแต่ตอนนั้นดูยังไม่ค่อยเข้าร่องเข้ารอยแต่ตอนนี้โอเคผมยอมรับคำขอโทษเห็นไหมเขาพยายามจะสื่อว่าคนอื่นเนี่ยขอโทษเขาคนอื่นเนี่ยเป็นฝ่ายดูไม่โอเคตัวเองเนี่ยทำถูกแล้วพยายามจะสื่ออ้อมๆแบบนั้น ถึงได้พยายามจะให้คนอื่นดูเป็นคนขอโทษตัวเองเสมอ นี่เป็นกรณีแรกนี่คือกรณีคุณอัจฉริยะถ้าเป็นกรณีเดียวโอเคมันก็ไม่ได้แปลกอะไรอาจจะเป็นแบบนั้นจริงก็ได้แต่มันมีหลายกรณีกรณีคุณชูวิทย์ก็เช่นกันตอนคุณชูวิทย์แฉตอนนั้นพอผ่านไปเหมือนช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากมีปัญหากันนะทนายตั้มก็ออกมาเปิดอีกโอ้ยผมได้เคลียร์คุยกับคุณชูวิทย์เรียบร้อยคุณชูวิทย์เนี่ยมีการขอโทษขอโพยนู่นนี่นั่นต่างคนต่างถอนและไม่เอาเรื่องกันอะไรก็ตามอ้างว่าคุณชูวิทย์ขอโทษก่อนซึ่งอันนี้แปลกมากคุณชูวิทย์ผมยังไม่เคยเห็นว่าโจมตีใครแล้วมาขอโทษอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้โพสต์เอง แต่ทนายตั้มออกมาโพสต์คนเดียว แล้วตัวเขาเองอาจจะมองว่าคุณชูวิทย์คงเงียบๆช่วงนี้คงรักษาตัวรักษาเนื้ออยู่ก็คงไม่ออกมาโพสต์โต้แย้งหรือเปล่าก็เลยโพสต์แบบนั้น หรือว่าโอเคอาจจะจริงก็ได้ก็อาจจะเป็นได้ แต่ละเคสเหมือนกันแม้แต่เคสคุณแตงโมเห็นไหมคนบนเรือเนี่ยติดต่อผมมา หรือแม้แต่คุณลุงพลแต่ลุงพลเนี่ยติดต่อผมมา ใครติดต่อทนายตั้มไปทั้งนั้น ทุกคนจะต้องขอโทษทนายตั้มก่อนทั้งนั้นต้องไปหาเขาก่อนดูเหมือนทนายตั้มจะสำคัญ ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญอีกสำคัญที่ว่าเขาก็จะดูสำคัญเพราะสำคัญเสร็จก็ค่าตัวเขาก็แพงขึ้นอยู่ดี เหมือนกันกับกระแสดีเนี่ยค่าตัวก็แพงขึ้น ของพวกนี้มันดูทนายตั้มเหมือนเห็นพวกกระแสเป็นช่องทางอะไรบางอย่างของเขา แต่ไม่ได้เห็นว่ามันต้องจริงใจกับมัน บางคนคืออยู่ในกระแสพูดถึงกระแสเพราะไม่เห็นด้วยจริงๆ รู้สึกไม่โอเคจริงๆ แต่บางคนคือเห็นผลประโยชน์ในนั้น หรือบางคนแค่อัพค่าตัวหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ มันก็เลยจะโยงมาถึงคดีนี้แหละ เคส 71 ล้านเนี่ย ตกลงทนายตั้มพูดจริงหรือเปล่า หรือว่าทนายตั้มโกหกกันแน่ ถ้าเทียบจากเห็นไหมการกระทำที่ผ่านมา คือถ้าเป็นปกติเนี่ยก็อาจจะเชื่อได้ แต่พอมันมีเหตุการณ์พวกเนี้ยมันรวมกันเยอะมาก คนออกมาแฉกันเยอะ เหยื่อเยอะมาก แล้วทนายตั้มไม่ระวังเลย ไม่ใช่ว่าเราไปทำกับคนนี้แล้วเราแยกจากเขามาเราทำคนนี้เขาก็จะไม่คุยกันหรอ แต่ถ้าวันหนึ่งคนหนึ่งปูดขึ้นมา คนนี้ก็ร่วมนะ เพราะเขาก็อ้าวฉันก็โดนนี่หว่า แต่ถ้าฉันโดนคนเดียวฉันอาจจะไม่ได้สนใจ แต่พอโดนกันเยอะ ทนายตั้มจะหนัก แล้วการที่ทนายตั้มพยายามจะกบผมเห็นพูดหลายครั้งอะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกไม่ซีเรียสเพราะว่าโดนกระแสมาเยอะแล้ว ไม่แคร์เท่าไหร่ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ดาๆไปเถอะ แต่ความจริงไม่ใช่ ทนายตั้มคือตัวแคร์กระแส เพราะกระแสคือจุดสำคัญที่ชูให้ทนายตั้มมีทุกวันนี้ จากกรณีครูปรีชากรณีหวย30 ล้านลุงจรูญเนี่ยแหละทำให้มีทุกวันนี้ การที่มีใครมาว่าเขาเขาแคร์มาก เขาไม่ชอบให้เป็นแบบนี้อยู่แล้ว ดูจากลักษณะทนายตั้มผมคิดอย่างนั้นได้เลย มุมผมนะคือ 100% ก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปทนายตั้มเนี่ยจะแจ้งความกลับไหมถ้าไม่เลย ก็โอ้โหมันยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ยิ่งแบบว่าทนายตั้มก็จะยิ่ง ลดความน่าเชื่อถือลงไปอีก แต่ถ้าแจ้งความกลับก็ต้องมาสู้กัน แต่ส่วนตัวผมมองว่าทนายตั้มลำบากแน่ งานนี้ทนายตั้มลำบาก ทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ